เนี่ยก็มีคำถามนะครับวะอะลัยกุมุสสลามครับ ก็มีคำถามนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับอาจารย์ยาบิดครับ
ครับ
สมัยนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีทุกๆบ้านไหมแต่ตอนผมยังเด็กๆหรือสมัยที่ยังเรียนอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ตอนที่ โซเชียลยังไม่บูมนะ
อืม
ยังไม่มีสมาร์ทโฟนยังไม่มีโทรศัพท์ใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ย เรา ดูเวลาละศีลอดเนี่ยส่วนมากเราดูจากไหนกันครับ ทีวีนะวิทยุ
เออเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับก็จะมีวิทยุ
อืม
นะครับที่เราจะเปิดฟังกันอยู่ตลอดนะครับโดยเฉพาะสื่อสารมวลชนของมุสลิมเราหลายๆช่องนะครับเมื่อก่อนก็จะทำในรูปแบบของวิทยุกัน
มี ครับ ครับมีวิทยุนะมีเคเบิลทีวีบ้างนะครับแต่
อืม
ที่ basic มีกันแทบทุกบ้านเลยนั่นก็คือปฏิทินอิสลามครับ
อืม อืม
นะปฏิทินอิสลามนี่มันก็เหมือนกับปฏิทินทั่วๆไปนะครับเพียงแต่เพิ่มเติมมาในส่วนของว่าในแต่ละเดือนนะในแต่ละวันก็จะมีการระบุเวลาละหมาดนะครับตั้งแต่ซุบฮีเนี่ยไปถึงอิชาเลยว่าในวันนั้นเนี่ยเวลาละหมาดแต่ละเวลาเนี่ย มันคือกี่โมงก็ระบุมาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีเลยครับว่าได้เวลาละหมาดตอนไหนกี่โมงกี่นาทีนะครับนั่นคือปฏิทินอิสลาม
ครับ อืม
ทีนี้มันมีข้อสังเกตนิดนึง คือในทุกๆเดือนเนี่ยมันก็จะมีแค่ เวลาละหมาดซุบฮีนะครับซุฮรีอัสรีมักริบอิชานะครับมีแค่นี้5เวลานะครับแต่พอมาถึงในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกช่องนึงครับอาจารย์จบิด
อืม อืม
มันจะมีเวลาเพิ่มมาอีกหนึ่งช่อง
อืม
นั่นก็คือ
เวลาอะไรครับ
มันเขียนว่าอิมซาครับ
เวลาอิมซากอ๋อ
เวลาอิมซาครับนะพี่น้องหลายๆท่าน
อันนี้
ได้ยินก็คงจะ
อันนี้น่าจะเป็นปฏิทินอิสลามของเราอะนะถ้าไปดูปฏิทินของคนศาสนิกอื่นถ้าเขียนอิมซากแล้วก็แปลกๆอืม
ครับเป็นนั่นแหละครับ คืออย่างนี้ครับ พอเวลาพี่น้องบางคนเนี่ยเห็นอิมซากเนี่ยมันคือเวลาอะไรนะบางทีก็เกิดความสงสัยนะและยิ่งมันมามีแค่ในเดือนรอมฎอนด้วยมันยิ่งน่าคิดเข้าไปใหญ่เลยว่าเวลาอิมซากเนี่ย
อืม อืม
ช่องเวลาที่มันอยู่ก่อนหน้าเวลาละหมาดซุบฮีเนี่ยมันคือเวลาอะไรกัน
อืม
นะครับเท่าที่ผม ได้เคยฟังได้ยินมานะครับ เวลาอิมซากเนี่ยก็คือเวลาที่ ให้เรานั้นงดเว้นจากการกินการดื่มนะครับในช่วงก่อนเวลาซุบฮีเนี่ยอันนี้ก็จากที่ได้ฟังมานะครับอันนี้จุดประสงค์ตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้เรานั้นไม่กินไม่ดื่มนะครับเกินเลยไปถึงเวลาซุบฮีนั่นเองนะครับในเวลาอิมซากตรงนี้
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นนะครับที่น่าคิดก็คือว่า ไอ้เวลาอิมซากเนี่ยมันสอดคล้องมันตรงตามกับสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหมนะครับเพราะนะครับ
อืม
ใน ถามว่าเวลาอิมซากเนี่ยมัน อยู่ๆมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับเท่าที่ผมไป ดูข้อมูลมาคร่าวๆเนี่ยนะครับก็มาจากหะดีษบทหนึ่งนะครับที่รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกนะครับที่เล่าถึงในตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นรับประทานอาหารซะโฮรร่วมกับท่านเซดบินซาบิตนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ โดยที่หลังจากที่ท่านรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะ มันก็จะมีช่วงเวลาที่นะครับว่างเว้นนะครับระหว่างช่วงทานอาหารโซโฮสกับช่วงเวลาละหมาดซุบฮีนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยมีซอฮาบะห์ถามกับท่านอานัสนะครับว่าไอ้ช่วงเวลาระยะห่างตรงนี้เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับเทียบได้กับ เป็นเวลาเท่าไหนนะครับในส่วนที่ท่านนบีเว้นช่วงไว้นะครับก่อนที่จะลุกขึ้นไปละหมาดซุบฮี
ครับ
นะครับท่านอานัสก็ได้ตอบว่า เป็นระยะเวลานะเทียบเท่ากับการ อ่านอัลกุรอาน50อายะห์ด้วยกันนะครับ นี่คือที่มาที่ไปนะครับของการเว้นช่วงนะครับก่อนการ ลุกขึ้นไปละหมาดซุบฮีนะครับในการรับประทานอาหารโซฮดในเดือนรอมฎอนนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลามากำหนดเป็นเวลาอิมซากเนี่ยครับ
ครับ
เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะกำหนดไปตายตัวเลยว่าประมาณ 15-16 นาทีไม่เกินนี้ครับมันเป็นการกำหนดเวลามาเป๊ะๆเลยครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยก็ พี่น้องบางคนก็สงสัยว่า แบบนี้เนี่ย การกำหนดเวลาอิมซากแล้วทำตามในรูปแบบนี้เนี่ยมันคือการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนตรงตามกับในหะดีษที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เป็นแบบอย่างนี้ไว้หรือไม่ครับก็อยากให้อาจารย์ยะบิดช่วยคลายข้อสงสัยตรงนี้หน่อยครับ
ครับผมนะพี่น้องครับกับเรื่องที่ท่านอาจารย์อาลีฟมันติมุนะครับได้บอกกับท่านพี่น้องไปนะครับถึงเรื่องของการอิมซากนะครับอิมซากเนี่ยพี่น้องครับเป็นภาษาอาหรับ
ครับ
นะครับหมายถึงนะครับมีความหมายหรือว่าหมายถึงว่าการระงับหรือว่าการงดที่จะกินหรือดื่มนะครับในช่วงเวลานั้นๆพี่น้องครับในเรื่องของการอิมซากในนักวิชาการนะครับตั้งแต่ในยุคอดีตเป็นต้นมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิชาการในสายชาฟีอีนะครับอาจารย์อาลีฟเขาได้กำหนดในเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
เวลาอิมซากตรงนี้เอาไว้นะครับอันเนื่องมาจากว่ามันจะมีผลเกี่ยวเนื่องกับการถือศีลอดของเราในวันนั้น
ครับ
พี่น้องครับในอดีตนะครับให้ท่านพี่น้องได้ทราบแบบนี้ก่อนให้พี่น้องได้ทราบแบบนี้ก่อนนะครับว่าในอดีตนะครับในเรื่องของการสังเกตนะครับแสงอาทิตย์เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า มันอาจจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจนมาก
ครับ
นะครับเวลามันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับอันเนื่องมาจากว่าแสงอาทิตย์นะครับที่เห็นจริงๆเนี่ย เรา อาจจะไม่ได้เห็นกันนะครับแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งหะดีษที่ท่านอาจารย์อาลีฟได้นำเรียนมาเมื่อสักครู่นะครับไม่ใช่หลักฐานในเรื่องของการอิมซากตรงๆนะ
ครับ อืมครับ
แต่มันได้มาจากการเขาเรียกว่าการวินิจฉัยหรือว่าการนำฮุกกลมออกมาจากตัวบทของหลักฐานศาสนา
ครับ
นะครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับตอบแก่ท่าน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ตอบกับซอฮาบะห์ของท่านว่าระยะเวลาช่วงที่ท่านรอซูลนั้นรับประทานอาหารซอโฮรก่อนที่จะเข้าเวลาละหมาดซุบฮีเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่กัน
ซุบฮีครับ ครับ
นะครับท่านรอซูลท่านก็มีรายงานนะครับท่านอานัสบอกว่า
อานัส
ก็ดรูคอมซีนะอายะ
ครับ
มีช่วงเวลาตรงนั้นนะครับเทียบเท่ากับการอ่านอัลกุรอาน50อายะด้วยกัน
ครับ
ซึ่งพี่น้องครับ50อายะในที่นี้นะครับไม่ได้หมายถึง50อายะที่เป็นอายะสั้นๆนะครับหรือเป็นอายะที่ยาวเป็นหน้าๆไม่ใช่
ครับ ครับ
แต่เป็นอายะที่อยู่ในช่วงประมาณนะครับพอประมาณ
ครับ
อายะที่มีเขาเรียกว่ามีความยาวประมาณกลางๆเท่านั้นเอง พี่น้องครับบรรดานักวิชาการนะครับนำหะดีษบทนี้แหละครับมาอ้างนะครับหรือว่ามาเป็นหลักฐานในการที่จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการงดอาหารก่อนที่จะเข้าสู่เวลาฟะญัรจริงๆหรือเวลาซุบฮีจริงๆซึ่งพี่น้องครับ
ครับซุบฮีนะครับ
นักวิชาการที่เขานะครับมีความเห็นนะครับในทัศนะนี้หรือว่าในมัซฮับนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการเผื่อเอาไว้
ครับ อืม
มันเป็นการเผื่อเอาไว้ว่าเผื่อว่าถ้าเกิดว่าเราไม่งดอาหารก่อนที่จะเข้าเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้การถือศีลอดของเราในวันนั้นเนี่ยอาจจะเสียก็ได้ เพราะ
อืม
เวลามันอาจจะเข้าแล้วแต่เราอาจจะยังไม่รู้ฉะนั้นให้เรางดอาหารไว้ก่อน
อืม อืม อืมกันไว้ก่อน
พอเรางดเอาไว้ก่อนสัก10นาทีสัก15นาทีนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจมากกว่าเดิม
ครับ
นะครับว่าการถือศีลอดของเราในวันนั้นมันจะไม่เสียจริงๆอันนี้คือมุมมองความคิดเห็นของนักวิชาการที่เขาสนับสนุนในเรื่องของอิมซากนะ
อืมครับ ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าในโลกอิสลามของเราทุกคนเลยนักวิชาการทุกท่านเลยเห็นตรงกันหมดทุกคนว่าอิมซาก ในเรื่องของการงดอาหารก่อนที่จะเข้าเวลาซุบฮีเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้จริงๆยังมีนักวิชาการอีกส่วนหนึ่งนะครับนักวิชาการอีกนะครับอีกส่วนใหญ่เลยพี่น้องครับถือว่าการอิมซากหรือว่าการงดอาหารก่อนที่จะเข้าเวลาซุบฮีเนี่ยถือเป็น
อืม ครับ
อุตริกรรม
อืมเป็นบิดอะห์นะอืม
ถือเป็นอุตริกรรมถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในศาสนาของเรา
ครับ
พี่น้องอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงเป็นอุตริกรรมทำไมมันถึงเป็นบิดอะห์ในศาสนา
อืม ครับ
อันเนื่องมาจากว่าแบบนี้ครับพี่น้อง
อืมครับ
เวลาที่เราไปดูหลักฐานของศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีระบุเอาไว้ในอัลกุรอาน
ครับ
นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องของการรับประทานอาหาร
นะครับอืม
นะครับเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ย ก่อนที่จะเข้าสู่เวลาฟะญัรเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงบอกว่าวะกุลูวะชรบู
ครับ
พวกท่านทั้งหลายนะครับเชิญกินเชิญกินเชิญดื่มได้ตามปกติ นะกินต่อไปได้เลยว่ากุลูวะชรบู
ครับ
ฮัตตายะตะบัยยะนะละกุมุลค็อยตุลอับยะดุมินัลค็อยติลอัสวะดิมินัลฟัจริ
ครับ
จนกว่านะครับเส้นสี จนกว่านะครับแสงสีขาว
ครับ
นะครับแสงสีขาวหรือว่าเส้นสีขาวเนี่ยจะปรากฏเหนือชัดเส้นสีดำหรือว่านะครับเส้นขอบฟ้า
อืมครับ
นั่นหมายถึงตอนที่แสงฟยัดขึ้นจริงๆตอนที่ดวงอาทิตย์ขึ้นจริงๆเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้าเนี่ยพี่น้องครับให้พี่น้องจินตนาการภาพนะ
อืม ครับ ครับ
มันเป็นภาพของพื้นดินนะครับเป็นภาพของพื้นดินแล้วก็มีแสงอาทิตย์มีดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน
ครับ อืมครับ
พอแสงของดวงอาทิตย์ขึ้นมานะครับโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงบอกว่านั่นคือเวลาที่ให้ยุติการกินแล้ว
อืมครับก็คือเข้าเวลาซุบฮีนั่นเอง
แสดงว่ามันเข้าเวลาซุบฮีแล้วเข้าเวลาละหมาดซุบฮีแล้วไม่อนุญาตนะครับที่จะกินหรือดื่ม
ครับ
อาหารหลังจากที่แสงฟยัดหรือว่าแสงของดวงอาทิตย์นั้นได้ขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับเพราะถือว่าหมดเวลาที่จะกินจะดื่ม
ครับ
ถ้าเรายังกินยังดื่มณขณะนั้นอยู่นะครับถือว่าการถือศีลอดของเราในวันนั้นเสีย
อืมครับ
นะครับถือว่าการถือศีลอดของเราในวันนั้นเสียนะครับนั่นเป็นเงื่อนไขฮัตตายะตะบัยนะละกุมุลค็อยตุลอับยะดุมินัลค็อยตินอัสวะดิมินัลฟัจริ
ครับ
นะครับซุมมะอะติมมุสซิยามะอิลัลไลนะครับพอหลังจากที่ดวงอาทิตย์นะครับขึ้นแล้วนะครับแสงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ให้เรานั้นทำการถือศีลอดต่อไปให้สมบูรณ์จนกระทั่งถึงเวลากลางคืนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
นั่นก็คือถึงเวลามักริบของวันรุ่งขึ้นที่เรานั้นทำการถือศีลอด
ครับ
ท่านพี่น้องครับเวลาที่เราพิจารณาจากอายะห์กุรอานอายะห์นี้นะครับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่พูดถึงเรื่องของการนะครับรับประทานอาหารซะโฮรเนี่ย
ครับ
เราก็จะเห็นได้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ได้ทรงนะครับบอกไว้นะครับว่าให้เรานั้นสามารถที่จะกินจะดื่มได้จนกว่าจะเข้าเวลาฟยัดจริงๆ
อืม
ไม่ได้พูดถึงในเรื่องนะครับไม่ได้พูดในเรื่องของเวลาอิมซากที่ให้ยุติการกินการดื่มก่อน
อืมครับ
นะอันนี้คือพื้นฐานนะครับคือพื้นฐานโดยปกติคำสั่งใช้ที่ได้จากองค์การอายะห์กุรอานนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงสั่งใช้กับพวกเรา
ครับผม ครับ
ครับ ทีนี้วิชาการที่เขามองว่ามันเป็นบิดอะห์เนี่ยอันเนื่องมาจากว่าบรรดาซอฮาบะห์เอง
ครับ
นะครับบรรดาซอฮาบะห์ในยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับก็ไม่ได้มีใครที่ปฏิบัติหรือว่าเข้าใจว่าทุกครั้งที่จะถือศีลอดจะต้องงดอาหารก่อนที่จะเข้าเวลาจริงๆนะไม่ได้มีซอฮาบะห์นะครับเข้าใจแบบนี้
อืมครับ ครับ
ว่าเวลานะครับเวลารอมฎอนมาแล้วนะครับเวลารอมฎอนมาแล้วนะครับเราบวชกันวันที่1จนกระทั่งถึงวันที่29หรือวันที่3เนี่ย30เนี่ย
ครับ
บรรดาซอฮาบะห์เขางดอาหารหรือว่าเขาละอาหารกันตั้งแต่นะครับก่อนที่จะแสงฟยัดจะขึ้นจริงๆก่อนที่แสงของดวงอาทิตย์จะขึ้นจริงๆนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับกับมีการปรากฏหะดีษนะครับปรากฏหลักฐานที่ซอฮีฮ์จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า
อืมครับ อืม ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เวลาท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลบอกว่าในช่วงแรกนะครับในช่วงแรกเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะให้ท่านบิลาลอาซาน
อืมครับ
จะให้ท่านบิลาลอาซานก่อนนะอันนบีลาลันยูอัซซินนะครับท่านบิลาลจะทำการอาซานเป็นผู้แรกในก่อนที่จะเข้าสู่นะครับเวลาซุบฮีเพื่อที่จะได้เตือนผู้คน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับคนที่ยัง หลับอยู่นะครับหรือคนที่กำลังขมักเขม้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำอิบาดะห์ในตอนกลางคืนจนทำให้ตัวเองนั้นยังไม่ได้รับประทานอาหารซะโฮร
อืม อืมครับ
นะครับ ท่านบิลาลอาซานปั๊บนี่แสดงว่าให้รีบไปทานอาหาร
อืมคือยังไม่เข้าเวลาใช่ไหม
ยังไม่เข้าเวลาซุบฮีแต่ท่านรอซูลนะครับใช้ให้ท่านบิลาลไปอาซานก่อน
ครับ อืมครับ
เพื่อเป็นการเตือนผู้คนนะครับให้เตรียมที่จะรับประทานอาหารซะโฮรได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอินทผลัมหรือเป็นน้ำเปล่าหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะเตรียมอาหารซะโฮรได้
ครับ อืม ครับผม ครับ
นะครับยังมีเวลาอยู่ณขณะนั้นพอท่านบิลาลอาซานปั๊บนี่ไปเตรียมอาหารกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารซะโฮรแต่
ครับผม
พอถึงนะครับคิวของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมักตูมนะครับซึ่งเป็นซอฮาบะห์ที่นะครับพิการทางด้านสายตานะครับท่านตาบอดนี่
อืมอืม ครับ
พอท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมักตูมอาซานนี่ท่านรอซูลบอกว่า ห้ามกินและหลังจากนั้น
อืมครับ
ถ้าได้ยินเสียงอับดุลลอฮ์อิบนุมักตูมอาซานเมื่อไหร่นี่ห้ามกิน
ครับ
นะครับเพราะถือว่าเข้าเวลาจริงๆของเวลาซุบฮีแล้วจะไปเอาของเข้าปากจะไปเอาน้ำนะครับใส่ปากนะครับตอนที่ท่านหลังจากที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมักตูมอาซานหมดเวลาแล้วไม่ได้แล้ว
อืม คือเวลาท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมักตุมทำการอาซานเนี่ยหมายถึงว่าเข้าเวลาแล้วแน่ๆถูก
เข้าเวลาแล้วจริงๆ
ครับ
คือเข้าเวลาแล้วจริงๆเลยนะครับแสงพยัคฆ์ขึ้นแล้วจริงๆเลย
อืม ครับ
นะครับได้เวลาละหมาดซุบฮีจริงๆแล้วดังนั้น
อืม ครับผม
มันก็เลยมีฮุกกลม ผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอดว่าไม่อนุญาตให้รับประทานอาหารอีกแล้วหลังจากที่อับดุลลอฮ์อิบนุมักตูมได้อาซาน แต่ตอนที่บิลาลอาซานตอนแรกยังกินได้อยู่ไหม
ครับผม ยังกินได้อยู่
ยังกินได้เพราะยังไม่เข้าเวลา
เพราะว่า ครับผม
ยังไม่เข้าเวลานี่แสดงว่าระหว่างที่บิลาลอาซานจนกระทั่งถึงอับดุลลอฮ์อิบนุมักตูมอาซานนี่
อืม อืม ครับ
นะครับคือเวลากินอยู่ ซึ่งตรงแล้วก็สอดคล้องกับอายะห์กุรอานเมื่อสักครู่ที่ได้บอกกับท่านพี่น้องไปในช่วงแรก
อืมครับ ให้ ครับ ก็คือให้กินให้ดื่มได้จนกว่าจะถึงเวลาฟะญัรหรือเวลาซุบฮีนั่นเอง
ใช่ใช่ครับนี่คือสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์แล้วก็สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้สอนกับบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาซอฮาบะห์ก็ทำกันแบบนี้ถือปฏิบัติกันมาแบบนี้แต่ว่าไม่ได้มีใครนะครับในหมู่ของบรรดาซอฮาบะห์ที่ทำการนะครับงดอาหารหรือเข้าใจไปว่าทุกวันที่จะถือศีลอดจะต้องงดอาหารก่อน10นาที15นาทีไม่ใช่แบบนั้น
อืม ครับผม อืมครับผม แล้วคือ ผมมีคำถามนิดนึงครับ
ครับ
อย่างในหะดีษที่ผมนำเสนอไปที่บอกว่า ช่วงระยะเวลาไอ้50อายะตรงนั้นนะครับ
อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้ล่ะครับเราอยากจะได้ซุนนะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตรงนั้นด้วยเนี่ยเราสามารถทำได้ไหมครับหรือว่ามันจะไปตรงกับการอดอาหารในช่วงเวลาอิมซากเหมือนที่
อืม
ได้พูดไปนี่ครับ
ฮะ ไม่ถือว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องรับประทานอาหารตื่นมาเตรียมอาหารตั้งแต่เนิ่นๆนะครับจนกระทั่งพี่น้องรับประทานอาหารเสร็จก่อนที่จะเข้าเวลาซุบฮีครึ่งชั่วโมงนะครับชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมง
ครับผม ครับ
หรือ15นาทีแล้วมันไปตรงกับเวลานั้นก็ไม่ถือว่าเป็นอะไร
อืมครับ
เพราะเราไม่ได้ทำอันเนื่องมาจากว่าเราเข้าใจว่ามันเป็นเวลางดอาหารจริงๆ
อืมครับเพราะว่าเผื่อพี่น้องบางส่วนอาจจะกังวลว่าอยากได้ซุนนะห์แต่ว่ากลัวว่ามันจะไปตรงกับเวลาอิมซากที่มีประเด็นอยู่ว่านักวิชาการบางคนก็เห็นว่าเป็นเรื่องบิดอะห์อะไรอย่างนี้ก็
อืม
นะครับจะได้สบายใจกัน ครับผม ก็นะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับอาจารย์ยะบิดที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็นะครับหวังว่าพี่น้องจะได้รับความรู้ความเข้าใจแล้วก็รวมถึงความสบายใจนะครับ กันในวันนี้นะครับกับเรื่อง
ครับ